เค วันนี้จะพามาที่ร้าน Ditta G Poggi ใจกลางกรุงโรมนะคะ เป็นร้าน art supply ที่ใหญ่มากปิดยังวะ ค่อนข้างเก่าแก่แล้วกัน คือมาโรมทีไรเนี่ยก็ต้องแวะมาร้านนี้ ยังไม่ปิดจ้า เป็นไง ตั้งใจบ้างไม่ตั้งใจบ้าง แต่มาแล้วต้องได้ของค่ะ ซึ่งเขามีตั้งแต่กระดาษจนถึงสีจนถึง pigment ผงๆนะคะที่เอาไปสร้างเป็นสีน้ำหรือว่าสีน้ำมันสีอะคริลิกเองได้ นี่แหละ เดี๋ยวไปดูกัน Ditta G Poggi พยายามจะสำเนียงอิตาเลียนจะได้แค่นี้ค่ะ นี่นะคะร้านน้องว่าชอบมากเลย มัน locate อยู่ในซอยซอกซอยเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยที่อันนี้มันใกล้กับอะไรนะครับ Piazza Venezia แล้วก็ใกล้กับ Pantheon ด้วย แล้วก็มีนี่น่ารักมากล่ะมึงไหวเหรอทำจริง ไม่ไหวหรอกนี่ดูดิน่ารักไหมมันจะไหวได้ไงวะ ดูดิ
Anticoli per
Belle Arti อันนี้เป็นโซนสีไม้ต่างๆ จ้า อันนี้เป็นโซนกระดาษละเข้ามาข้างในกระดาษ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 จะเอาอาเช่กี่แบบเอากี่ไซส์ มีหมดจ้า ของ Fabriano อันนี้ก็ดีนะ เคยใช้ประมาณ 400 สีน้ำสีสวยชัดเจน อันนี้มาแล้วเป็นสี pigment ผง เขาก็จะแบ่งขายเป็นกระปุกเนี้ยค่ะอย่างเช่นสีเขียวเนี้ย 5.5 ยูโร แล้วก็มีพู่กันต่างๆ ที่เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน แล้วก็ มียี่ห้อของอิตาลีมากมาย อันนี้ดาวินชีที่วันนี้ก็ได้ไปแท่งหนึ่ง แล้วก็ถ้า pan มาทางฝั่งนี้จะเป็นสีอะคริลิกค่ะ แล้วก็พวกเอฟเฟกต์ต่างๆ คือร้านเนี้ยแน่นทุกอณูมากๆ ถ้าใครมาที่โรมไหมค่ะ แนะนำว่าให้มานะคะร้านนี้ มาดูอย่างเดียวก็เพลินแล้วเนี่ยสีหลากประเภทมากๆ เท่าที่อยากจะได้ก็จะมีหมดค่ะ ส่วนจะมี section นี้ที่เป็น canvas ค่ะ ก็จะมีเป็นเฟรมผ้าใบ เป็นเฟรมๆหรือว่าจะเป็นม้วนก็มีเหมือนกัน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนหมึกค่ะที่อยู่ในซอกลึกอีกทียังไงก็พยายามส่องเข้าไปให้ครบทุกซอกนะคะ อันนี้มาที่กระดาษอีกแล้ว ก็จะมีกระดาษทั้งแบบเป็นเล่มๆเนี่ยหลากหลายมากๆเลย ส่วนอันนี้เป็น paint เซรามิกค่ะ ก็มีพวกเหลากบด้วย เหลากบน่ารักมาก 7.8 ยูโรก็ต้องวางไว้ก่อน ส่วนอันนี้เป็นดินสอสีที่เราเคยรับหิ้วคราวที่แล้วที่มาค่ะ อันนี้ก็เป็นเซตสีอะไรไป เริ่มค่ะ
รถผ่านพอดี รถผ่านพอดีทุกทีเลย
ปิด job Ditta G Poggi วันนี้ได้พู่กันมา 14.40 ยูโรจ้า